ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บิเดียสวัสดีค่ะ ไม่สนใจเลยป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟกับโรเบิร์ตจะพากันเข้าไปในเมืองค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้เป็นวัน เอ่อ ที่เนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่า Bevrijdingsdag ค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูนะคะ มีธงนะคะ ธงชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ พากันติดหน้าบ้านเต็มเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ด้วยนะคะ ปะ even daar lopen kan ook lopen
Die kant op.
โอ้ we gaan die kant op เอาไปทางนี้
Mhm.
อย่าเบอร์ Bevrijdingsdag หมายถึงวันที่เอ่อคนดัตช์นะคะเขาเป็นอิสระจากสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ แล้วก็ในเมืองเขามีกิจกรรมค่ะ เราก็กำลังจะพากันเดินเข้าไปในเมืองค่ะ เอาออกอีกแล้ว <laughs> เอาออกอีกแล้วบิเดียโอ้ยธงชาติอันนี้เป็นของจังหวัดฟริสแลนด์นะคะเนี่ยเออธงชาติเนเธอร์แลนด์กับไทยแลนด์นี่สีเดียวกันเลยนะคะ <laughs> เออสับสน <laughs> จ้ะโอ้ยสวนมีดอกไม้ด้วยบิเดีย เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้ามาดูดอกไม้ก่อน มีดอกไม้ด้วยจ้ะอืม
Mm.
โอ้ยไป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  นี่ก็เป็นไอสวนอันนี้นะคะ
Het is wel schön.
สวนสาธารณะค่ะ ที่พาน้องบิเดียมานั่งชิงช้าจ้ะ อันนี้ก็ห้ามอ่าสุนัขเข้าไปนะคะ นี่ ก็เป็นสวนแถวบ้านอีกค่ะ ตอนนี้กำลังเขียวสวยมากเลยค่ะ โอ้ ดอกไม้ดอกไม้โรเบิร์ต Wacht even schat. Mooie bloemen อู้ดอกไม้สวยมากเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นบริเวณบ้านเรานะคะ เราเดินออกมาแล้วค่ะ จากบ้านเด็กๆก็จะมาเล่นกันจ้ะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวกิฟโชว์ก่อน สถานีรถไฟข้างหน้าเนี่ยค่ะ ปกติโล่งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ต้นไม้เต็มหมดเลยจ้ะฝั่งนี้ก็เป็นก็เต็มค่ะ โอ้โห นึกว่าอยู่ในป่า <laughs> ฮะบิเดีย Life of in the เอ่ออะไรนะ forest เอ๊ะ
Moet je de bril ook op?
นึกว่าอยู่ในป่าอาใส่มาปะปะใส่ ใส่แว่นตาหน่อย <laughs> โอ้โห เท่มากเลยบิเดีย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวให้คุณลุงคุณป้าดูรูปปั้นอีก เนี่ยจ้ะ เห็นไหมด้า Heel veel mensen ย่า คนเยอะมากจ้ะ เหมือนกับวัน Koningsdag เลยค่ะ เหมือนกับวันเกิดเออพระมหากษัตริย์จ้ะ เขามีดนตรีค่ะ ในในเนี้ย ที่เดิมนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆพากันดื่มเบียร์จ้ะ <laughs> เขาพากันดื่มเบียร์ฉลองค่ะ เขาเป็นอิสระจากเอ่อประเทศเยอรมันนะคะ วิลีจิกบู โอ้ข้างในมีเพลงจะมีดีเจด้วย เต้นเต้น ข้างในเขามีเพลงจ้ะ เดี๋ยวกิ๊บพาดูจ้ะ นี่ค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ข้างใน เขาต้องเราต้องซื้อบัตรเข้าไปค่ะ แต่ว่ามันเสียงดังค่ะ โน่นมีดีเจด้วยจ้ะ เห็นเรือไหม De boot วิดีโอ bootje varen ด่ะมีเรือมาด้วยค่ะ ไปทางไหนคะ ไปทางไหน แล้วก็กัน
Welke kant? Die kant?
เออ คนมาปิกนิกเต็มเลยจ้ะในสวน Sneller ร้านขายของกินเล่นค่ะ พวกมันฝรั่งแฮมเบอร์เกอร์จ้ะ โอ้ยคนเยอะมากค่ะ ไอในโบสถ์เนี่ยก็มีแต่เพลงค่ะ เยอะมากเลยจ้ะ บรรยากาศในสวนจ้ะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้ดอกไม้ค่ะวันนี้ค่ะ เขาเป็นอิสระแล้วค่ะจากสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ วันนี้คนก็เอาดอกไม้มาให้ค่ะ เดี๋ยวซื้อไอศครีมให้น้องบิเดียก่อนจ้ะ บิเดียอยากกินไอศครีมจ้ะ Dat vindt ze lekker. <laughs> Lekker? อร่อยไหม Mama maar ook hapje?
Ja hoor. Nu?
Ja, hapje. Lekker hoor, papa. อร่อยมากเลยจ้ะ บิเดียเอานั่นไหมนั่น เขาขายไอ้เนี่ย เอาไหมลูกการ์ตูน มินจะมวยนะ เนี่ยด้า บอลลูนเอาไหมเอาลูกโป่งไหม มีตั้งหลายสี โอ้ยบิเดียไม่สนใจเลย Ja.
Zep, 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 zep.
Ze kijken naar de balloon, hè? โอ้ lekker kibbeling ook มีร้านขายปลาทอดด้วยจ้ะ Kibbeling จ้ะ Proost. <laughs> Ik ook. Proost.
Geel.
Proost บิเดีย Even
Ja, proost.
ชนแก้ว ชนแก้วป้าป่า เอ้ Lekker vrij vandaag.
Zep, zep, zep.
Lekker, hè?
Het moet even landen, hè? Wow, proost. Gewoon geel.
Bidia wil drinken. Even een beetje drinken.
Nee, kan niet.
<laughs>
Geen bier voor Bidia.
เออ ไปป๊าป๊าค่ะมา dansen นะ ไปเต้นไป
Ik kan daar ook kijken, hè?
Ja.
Kijk. Frikandel. Oh, ho, ho, ho.
Lekker. Frikandel, lekker.
Oh.
<laughs> อันนี้ frikandel จากของกินเล่นของเนเธอร์แลนด์แหละค่ะ โรเบิร์ตไปซื้อมาจากนู่นจากมาให้บิเดียเนาะ น้องบิเดียหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านอาหารไทยเนาะ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปดูร้านอาหารไทย โรเดอร์เอโอ้โอ้ทำไมตาแดงลูก
Nog een hapje? Oh. <laughs>
<laughs> โอ้ยกินทุกอย่างเลยบิเดีย eat alles
Papa wil ook. Papa wil ook.
โอ้ยป๊าป๊า wil ook eten lekker.
Tuurlijk.
We gaan naar Thai restaurant, ja?
Mhm. Wil je ook?
Nee. Bidia wil ook.
Video? Nog een hapje? Kijk eens.
Hapje, Bidia? ห้าโมงครึ่งแล้วจ้ะ กิบเอ่อจองร้านอาหารไทยไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านอาหารไทยในเมืองเลียววาเดนจ้ะ มีอยู่ร้านเดียวค่ะ ร้านพี่ใจจ้ะ เนี่ยค่ะ ธงชาติไทยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากจ้ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ <laughs> sorry เนี่ยนัดเอาไว้ห้าโมงจ้ะ แต่ว่ามาห้าโมงครึ่งค่ะ มาไม่ทัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
Hallo.
Hello.
Thank you.
Dankjewel. เมนูมาแล้ว What will you drink? So today we have to drink beer. <laughs> Some beer because today is Bevrijdingsdag, okay?
Ja.
<laughs>
Welke Thaise biertjes heb je? Zijn?
Yeah, you can have Tiger, Chang, Zinga, Leo.
Oh, Leo. Leo, Leo.
Also Chang.
Ik wil graag uh, ook Chang, doe maar.
Chang?
Oh ja, en voor Bidia nou, voor Bidia. Bidia, what will you drinken?
Wat wil je? Naam?
Uh, appelsap.
Uh, we have all only
Orange juice? Okay, do. Uh, yeah, uh, for Bidia orange juice. Okay, yeah. นี่จะเบียร์ช้างจ้ะ <laughs> เบียร์ไทยค่ะ
Songel.
ชนแก้ว อ่ะ ชนแก้ว บิเดียชนแก้ว
Songel.
<laughs>
Songel. Ja. Oh.
บิเดียสั่งอะไรคะ บิเดียสั่งอะไรคะ
Zo. Hungry. Mm.
บิเดียไม่รู้จะสั่งอะไร Lekker?
Mm. แซ่บ
แซ่บ
Mm.
บิเดียเอาอะไรคะ ป๊าป๊าว่าพี่เหรอ
Massaman
มัสมั่นไก่ ไม่เผ็ดนะคะของโรเบิร์ตไม่เผ็ดบิเดียเอาอะไรคะ ผัดไทย
Wat wil je eten?
น้องบิเดียผัดไทยกุ้งจ้ะ ของพี่เอาอะไรนะ แกงเผ็ดเป็ดย่างเหรอคือพี่ไม่เคยกิน เห็นเพื่อนบอกว่าอร่อยเออเดี๋ยวพี่เอาเนี่ยแหละ
Zij is
จ้ะ
hungry. Bidia is hungry.
Hungry.
Like the
เออ
the kaart van je.
อะไร <laughs> อะไรนะพี่ถามว่าอะไรนะ เป็นไงคะสวัสดีค่ะยังอืมโตโตขึ้นก่อนไหมเมื่อเออ เมื่อก่อนเนี่ยตอนมาแรกๆกี่เดือนนะสองหรือสามเดือนตอนพี่มา ตอนนี้ปีสองขวบแล้วเนี่ยเอ้ยปีสองขวบ
ไม่เจอพี่นานแล้ว
ปีสองเดือน
Wat? Ja.
นี่ค่ะภายในร้านเนาะ พี่ใจอยู่ข้างในจ้ะทำกับข้าวอยู่ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนหกโมงเย็นค่ะ มาแล้วค่ะ มัสมั่นโอ้ผัดไทยก็มาอะคนสวย คนสวยสวยอุ้ยสวยที่สุดในร้านนะคะคนนี้ อุ้ย
Oei.
อันนี้ครั้งแรกเลย พี่ไม่เคยกินอันนี้
Recept.
บล็อกเกอร์แน่เลย
ใช่ไหม
Oh, rice.
ใช่ใช่
Rice, Bidia. Rice.
พี่ถ่ายลงเอ่อ YouTube
ใช่ไหม
ใช่ ผัดไทยกุ้ง for บิเดียอู้มาแล้วมาแล้ว
Oh, pad thai.
ว้าว ผัดไทย
Oh. Oh.
โอ้โห
Oh.
Lekker lekker.
Yeah, that's everything.
Yeah, thank you.
Ja, thank you.
นี่ค่ะของกิฟแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะ
Ik zet even bij mij neer.
อันนี้บอกว่าเพื่อนบอกว่าอร่อยมากค่ะ กิฟไม่เคยสั่งค่ะ สั่งครั้งแรกเลย นี่ของปอปาใช่ไหม มัสมั่นจ้ะไอบิเดีย น้องบิเดีย บิเดีย wil groenten eten บิเดียอยากกินผักแล้วจ้ะ ผัดไทยไหม
Kijk eens. Oh, hier, pad thai. Bidia.
สั่งผัดไทยให้บิเดียจ้ะ ข้าวผัดกินบ่อยแล้วค่ะ ก็เลยสั่งผัดไทย ผัดไทยกุ้งไหมนี่ อร่อย จ้ะ
Kom, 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 kom.
พี่ใจทำอาหารอร่อยมากค่ะ
Oh.
<laughs> Lekker ทำอาหารอร่อยมากค่ะไหนชิมอันนี้หน่อย นี่ แกงเห็ดเป็ดย่าง แกงเห็ดเป็ดย่าง แกงเผ็ดเป็ดย่าง <laughs> อืมป้าป่า Echt lekker.
Mooi.
Je kan ook eh, ik weet het niet hoe hoe moet je doen.
Moeilijk.
อันนี้อร่อยมากค่ะ
Bidia.
อร่อยมากจริงๆจ้ะ En massaman, ik weet het niet.
Deze heel veel smaak voor Bidia hoor. Ik weet niet of ze kan eten.
Ja? นี่มัสมั่นจ้ะ โรเบิร์ตชอบกินมัสมั่นไก่ค่ะ
Bidia? Oh, nee?
Nee?
Te lang? Ze moest nog eens.
Beetje garnalen?
Kijk eens.
เอากุ้งไหมลูก
Bidia?
Nee? Zij heeft frikandel ook gegeten, hè? อุ้ย Genoeg, genoeg. ให้บีเดียกิน frikandel แล้วจ้ะ Kan jij even eh, voor บีเดียเอ่อ schoonmaken?
Wat is...
เอาน้ำส้มไหมลูก เอาน้ำส้มไหม
Ik ben heel benieuwd naar die, hè?
Papa, kijk.
Wat? Ja, voorzichtig. Wacht even, zo.
Ja?
Nou, anders uh, ze krijgt niks binnen.
Lekker, hè?
Even de dak proberen.
Heel lekker.
Even proberen.
อืม เนี่ยค่ะ
Mag dat? Oh!
Heel lekker.
Mm.
ผัดเผ็ดเป็ดย่าง โอ้ยกิ๊บเพิ่งเคยสั่งมาจ้ะ แต่พี่ใจเขาทำอาหารอร่อยค่ะ อร่อยมาก นานแล้วค่ะไม่ได้พากันมากินค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษ
Mm.
ก็เลยพากันมากินจ้ะ ไหนชิมหน่อย Zo lekker, hè?
Mm.
En มัสมั่นนี่โรเบิร์ตชอบมากเลยค่ะมัสมั่น
Mm. Mm.
Enjoy. <laughs> ชอบมาก So lekker มีร้านเดียวค่ะในเรียววาเดนนะคะ ร้านอาหารไทย
Bidia ook?
แล้วก็อร่อยมากค่ะ เวลาอยากกินอาหารไทยก็พากันมาที่นี่แหละค่ะ
Wil je ook uh, massaman?
หืม
Wil je ook massaman?
Ja, wacht even.
Even proberen.
อะไรอ่ะ
Dan een beetje aan deze kant. Dat is,
หืม
dat is rode curry en dit is massaman, hè?
อืม ตอนนี้คนเยอะมากแล้วจ้ะหกโมงครึ่งแล้วค่ะ เนี่ย คนเต็มร้านเลยจ้ะ ร้านน่ารักมากค่ะ สีเขียวมะนาว สดใสมากค่ะ กินผัดไทยบิเดียดีกว่า
Yo, Bidia, probeer hè.
บิเดียไม่กินอ่ะ โรเบิร์ตกันนี่เอ่อ rustig
De duck, de duck ook.
โรเบิร์ตถ้าได้กิน ถ้าได้มาร้านนี้เขาชอบมากจ้ะ เขาจะกินแบบ enjoy มากเลย ชอบมาก
Dat is het ding. Eggplant ook, hè?
เบียร์อุ้ยมีมะเขือด้วยจ้ะ โอ้ยต้องกินของแพงนะเนี่ย เดือไปมุดเอเจนให้โรเบิร์ตก่อนจ้ะ ของแพงต้องให้โรเบิร์ตจ้ะ โรเบิร์ตชอบกินมะเขือค่ะ ชอบมาก Mama vindt lekker wat บิเดียผัดไทย บิเดียผัดไทย
Thank you.
สั่งข้าวมาอีกจ้ะ
And a gift from Jai.
โอ้ yes
Oh,
from
what's that?
yeah Oh, thank you very what is it?
Thank you.
Much much or what?
Yeah, it's, I don't know. You you're you're Thai, you know.
Surprise.
Yeah, thank you, thank you very much.
Oh.
Oh, อันนี้แกงอะไรมันแกงส้มเลย อันนี้พี่ใจเอามาให้จ้ะอ๋ออืม Lekker. Even proeven, niet huilen นะ อย่าร้องไห้เด้ออย่างเผ็ดเลย Heel scherp. Zuur, beetje zuur en spicy.
Valt mee.
เอ้เฝ้าแม่เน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 ่ Voor mij ook heel scherp hoor.
Ja, scherp hoor. Hm.
เผ็ดจ้ะเผ็ดสำหรับกิ๊บก็เผ็ดจ้ะ
Cool.
En บิเดีย wat eet บิเดีย บิเดียจะถอนฟันแล้ว Ze wil tanden uitpakken. น้องบิเดียจะถอนฟันเหรอคะ
Ja.
โอ้เดี๋ยวฟันหักนะคะ นี่จะบรรยากาศด้านนอกค่ะ อันนี้กิฟถามน้องแล้วค่ะ น้องในร้านบอกว่าแกงส้มยอดมะพร้าวค่ะ อร่อยมากเลยจ้ะเผ็ดแล้วก็อร่อยมากค่ะ บิเดียกินแกงส้มเอาเปล่า บิเดียกินแกงส้มเหรอบิเดีย
Ja, graag in een bord, ja. Oh, zap, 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 zap. <laughs> Oh. Bijna leeg.
เนี่ยค่ะ ทุกอย่างหมดเกลี้ยงอร่อยมากค่ะ แล้วก็จ่ายตังค์มาแล้วค่ะ ทั้งหมดก็ เจ็ดสิบห้ายูโรห้าสิบเซนต์นะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เพราะว่าที่นี่อะไรก็แพงนะคะ ค่าแรงก็แพงนะคะ อาหารก็แพงก็คือเป็นปกติของที่นี่นะคะ บิเดียบ๊ายบายก่อนค่ะ โอ้ย
Oh, interessant.
บิเดียสนใจก้อนหินจ้ะ
Nee, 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 ga niet.
เดี๋ยววันนี้กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye.
เฮีย ไปเอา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 กันก่อน คนเยอะมากเลย ว้าว